เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายอีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่อง บาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ก็ เอ่ยโผล่เข้าไปถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหน่อยหนึ่ง ก็เลยจะ พูดถึงเรื่องปัญจวัคคีย์ทั้งห้าให้ฟัง ก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ก็ เดิมเนี่ย ท่านเป็นพราหมณ์ เดิมเนี่ยท่านเป็นพราหมณ์เป็นโหรา ตั้งแต่ ดาบสองค์แรกอะชื่อ องค์แรกนี่จำไม่ได้ ไปทำนาย พุทธลักษณะ เห็นครั้งแรก ก็รู้ว่า มหาบุรุษผู้นี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิในอนาคต ก็ร้องห่มร้องไห้ ยกเศียรของ กุมารสิทธัตถะ ประทับที่ศีรษะเลยนะ ประทับที่ศีรษะเลย ด้วยความปลาบปลื้มใจ ก็เลย ยังความฉงนสนเท่ กับ พระเจ้าสุทโธทนะ โอ้โหนี่ขนาดอาจารย์เราที่เราเคารพนับถือยังต้อง ทำถึงเพียงนี้หรือ ทำให้ พระเจ้าสุทโธทนะกราบกุมารนั้นนี่น่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งในการกราบ แล้วก็นี้เมื่อครบ7 วัน ก็เชิญพราหมณ์ทั้ง108มา ทำนายพุทธลักษณะ ก็เหมือนเดิมอะนะ บางก็ว่าจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบางก็ว่าจะได้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แน่นอน มีสองพวกคราวนี้ก็คัด เอาให้เหลือ8 คน ให้เหลือ8 คนก็ ทำนายเหมือนกัน จะมีคติเป็นสองอย่างหนึ่งถ้าไม่บวช ก็จะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิ ที่ครองเรือน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าหากว่าออกบวชจะได้เป็นพระมหาสัมมาจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน แต่มีอยู่องค์เดียวมีพราหมณ์อยู่คนเดียว ที่ ยกนิ้วขึ้นมาเพียงหนึ่งเดียวเลย เป๊ะ ออกบวชแน่นอนและได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แน่นอน โอ้โห ความ สับสนอลหม่านก็เกิดขึ้นในจิตใจของพระเจ้าสุโธทนะคือ ต้องการให้ลูกชายเนี่ย เป็นพระมหาจักรพรรดิครองเมืองกบิลพัส นี้ ครองเมืองกบิลพัสนี้เป็นพระมหาจักรพรรดิไม่อยากให้ออกบวช อันนี้จะผ่านไปนะ <laughs> จะผ่านไปแต่ว่าจะมาเอาเรื่องของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เพราะฉะนั้นเมื่อ พราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย ได้มาทำนายพระลักษณะแล้วก็ ร้องห่มร้องไห้กันว่าโอ้เราคงไม่มีวาสนาที่จะได้อยู่รอจน เจ้าชายสิทธัตถะนี้ได้ออกบวชสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอนก็เพราะว่าชีวิตก็จนมาปูนนี้แล้ว ก็อายุมากแล้วคงจะตายก่อน ก็เลยทำให้ ร้องห่มร้องไห้แต่ว่า ไปบอกกับลูกๆหลานๆไว้ถ้าหากว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ออกบวชเมื่อไร ให้ออกบวชตามเลยนะ ให้ออกบวชตามแล้วคอยปรนนิบัติใกล้ชิด จะได้ เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ตัดเรื่องมาเลยนะ ก็เมื่อ พระพุทธองค์ออกบวชแล้ว ตรัสรู้แล้ว ข้ามตอนที่ตปุสสะและภริกะไปเลยนะ ก็ยังไม่ได้แสดงธรรมกับใคร ก็ระลึกนึกถึงโอ้ แต่ตอนที่ จะเสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้น ระลึกนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งก็มีโกณฑัญญะในนั้นด้วย โกณฑัญญะพราหมณ์หนุ่มที่ทำนายว่าจะต้องออกบวชแน่นอนอยู่ในนั้นด้วย ก็ทราบว่า บัดนี้เนี่ยทั้งห้าที่หลีกเล้นไปหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ เสวยกระยาหาร ทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น คิดว่าโอ้คงไม่สำเร็จแน่แล้ว นะ สิทธัตถะ หันมา เสวยกระยาหารแล้วขนาดบำเพ็ญทุกขกิริยาขนาดนั้นเป็นหนทางอันยอดยิ่ง ยังไม่สำเร็จและตอนนี้ ท้อแท้เหนื่อยหน่ายหันมาเสวยกระยาหารซะแล้วคงไม่สำเร็จแน่ ก็เลยหลีกเร้นไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันตำบลอุรุเวราเสนานิคม แขวงเมืองพาราณสี น่าจะใช่ <laughs> เพราะว่ามันนานแล้วเนาะโยมเนาะ โยมก็ ฟังไปใช่บ้างไม่ใช่บ้างก็ ใช้วิจารณญาณฟังเอานะ บางคนอาจจะมีความรู้ดีความจำแม่นดีกว่าอาตมา ก็อาจจะเอ้ยไม่ถูกมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าอาตมาไม่ได้อ่านทบทวนอะไรมาแล้ว ก็เสด็จไป แล้วก็ ทั้งห้าน่ะมีปัญจวัคคีย์มีโกณฑัญญะ ทั้งห้าของกลุ่มเนี้ยก็มีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและก็อัสสชิ ได้ทำ MOU เอาไว้ระหว่างกันเนี่ยทำ MOU เอาไว้ถ้าหากว่า สิทธัตถะเนี่ยทนความลำบากไม่ได้ ไม่มีใครดูแลไม่มีใครปฏิบัติดูแลเดินทางมาหาเรา เราจะไม่ลุกลับจะไม่ ทำการ ปฏิสันถานละนะ จะไม่ยินดีต้อนรับจะไม่ทำการปฏิสันถาน ถ้ามาแล้ว อยากจะนั่งก็ให้นั่งถ้าไม่อยากนั่งก็แล้วแต่ตามใจเลย ทำ MOU กันไว้แล้ว ถ้าภาษาก่อนก็ ทำสัญญากันไว้นัดแนะกันไว้ แต่กรณีมันมีภาษา MOU เข้ามาเราก็ ให้มันทันสมัยก็เข้าซะหน่อยนะ อย่าอยู่หลังเขาเลย <laughs> โผล่หน้าออกมาหน้าเขาก็เข้าสักนิดนึงนะ ก็ทำ MOU เอาไว้กัน เมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไป ก็เลยเห็นไกลๆก็โน่นน่ะ เพราะว่ามีแสงโอภาส เจิดจรัสไปอยู่งั้นน่ะเหมือนอย่างกับพระอาทิตย์ในเวลากลางคืนเงี้ย <laughs> ก็เอนั่นใครกันนะเดินมา โอ้โหผิวพรรณสดใสหน้าตาอิ่มเอิบ มีแสงโอภาส ก็ จำได้ว่าโอ้โหก็ไม่ใช่จำได้ก็ลืมเลยนะลืมข้อทำ ตกลงนัดแนะกันไว้รีบลุกกุลีกุจอ จัดอาสนะให้นั่งอย่างดีเลยนะ จัดอาสนะให้นั่งอย่างดี ทำการปฏิสันถานอย่างดีแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรม ให้ฟัง โดยการกล่าวว่า จงฟังเถิดบัดนี้ เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอ้าว10 นาที ไปแล้วอ้าวก็ต้องขอความสุขความเจริญ กับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน เทินเจริญพร